เป็นกลุ่ม เรี่ยวแรงน้อยกว่าเขาอะแต่พูดให้สุภาพหน่อยก็คือเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ถือว่าเป็นการซ้อมปั่นซ้อมใหญ่ ก็จะเรียนให้ที่ปั๊มเฮาเทคปั๊มดาว นะฮะ
อย่างนี้นะครับหลังจากที่ท่านประธานนะครับได้นำ
ปล่อยในชุดที่หนึ่งครับชุด VIP ครับปล่อยไปแล้วนะครับ ครับทีม VIP ออกมาแล้วครับปรบมือดังๆให้ทีม VIP ครั้งนะครับ
ตากล้องครับ
ครับทีมงานเข้มแข็งนะครับ